วี่ทุกวันเลย มึงก็บอกความจริงกับพี่มันสักทีดีวะ
ความจริงอะไร
ว่ามึงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่
เอ๊ะพี่เสือกแกนี่เล้าหรือจริงๆเลยพี่ก็เห็นอยู่ว่าฉันแต่งตัวเป็นผู้ชายฉันจะเป็นผู้หญิงได้ยังไงเล่า
ใครจะไปรู้ล่ะภายในเสื้อผ้ามันเป็นผู้หญิงก็ได้นะเว้ย
เลอะเทอะแล้ว
เอางี้ไหมถ้าเกิดมึงเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่เนี่ยกูรู้เป็นผู้หญิงเมื่อไหร่เนี่ยมึงต้องมาเป็นเมียกูนะ
ทุเรศแล้วพี่เสือกแกกลับไปเลยฉันบอกฉันเป็นผู้ชาย
กูไม่เชื่อหรอกเยี่ยวใส่ขวดแข่งกับกูไหม
สุริชัน
ทุเรศแล้วแกออกไปเลย
เอาไหม เอาแน่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเอาให้แน่
สุริชันลูกพ่อ ช่วยพ่อด้วยลูกสุริชัน
ต่อยตาบวมเลย
เอาต่อยเลย
มเหสวนหลังจากถูกราชบุตรเทวีท่านทำร้าย
จะเอายิ่งบวมมาต่อยตาบวม
ก็พาร่างของตัวเอง กลับมาหาลูกทั้งสอง ไอ้เสือกเห็นพ่อถูกทำร้ายมาครับ เอาแล้วครับ
ไอ้เสือกฉายจะก็ได้กันละ
พ่อเป็นอะไรเนี่ยพ่อเป็นอะไร
จุดร้องนะลูก
พ่อเป็นอะไรพ่อเป็นอะไร
ไม่ต้องร้องนะลูกนะ ลำพังพ่อโดนแทงมาไม่เท่าไร แต่กูจะมาตายเพราะกินปากมึงเนี่ย ไอ้ไปตอนน้ำร้อน
เจอกุ้งเต้นเขาแล้ว
สุริชัน
พ่อ
สุริชัน
เกิดอะไรขึ้น
สุริชันลูกพ่อ
ใครทำร้ายพ่อมา
ฟังพ่อนะลูกนะ พ่อมีความจริง ความจริงที่อยากจะบอกกับเจ้า ความจริง เป็นว่าสุริชัน เจ้าคือพระราชธิดาแห่งเวียงฟ้านคร เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริงอะ พ่ออะไรมาพูด
สุริชัน
สุริชันเป็นลูกพ่อ พ่ออย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ
เจ้าต้องเชื่อพ่อ พ่อมีเวลาเจ้าไม่มาก ความตายมันมารอพ่อแล้วลูก
ไม่
มีวันหนึ่งกษัตริย์สุรศรี กษัตริย์แห่งศิลานคร มันได้ยกกองทัพไปเหยียบย่ำเป็นเวียงฟ้า เสด็จพ่อของเจ้าให้นามว่าองค์เทพบดี แต่พระมเหสีศรีเบญจาพระแม่ของเจ้า พระองค์ได้ออกต้านศึกพร้อมพ่อ ต่างได้รับความพ่ายแพ้กลับมา เนื่องด้วยสุรศรีราชาต้องการแผ่นดินเวียงฟ้า เพื่อเป็นของขวัญแก่การประสูติราชโอรสองค์ใหม่ ให้นามนรสิงห์หน้าปาน
สิงห์
แต่พ่อ ก็ไม่อาจยับยั้งศึกครั้งนั้นได้
พ่อจ๋า
สุริชัน จนถามพ่อมาตลอดไม่ใช่หรือไง ว่าสิ่งที่ติดตัวเจ้ามามันคืออะไร สิ่งนี้แหละลูก มันเป็นสิ่งยืนยันว่าเจ้าคือพระราชธิดาตัวจริง มันไม่ชื่อว่าเหรียญสิงแดง จำไว้นะลูกนะ สัญญา สัญญากับพ่อ เจ้าต้องกอบกู้เอกราชของแผ่นฟ้ากลับคืนมา
สุริชันสัญญา
เจ้าต้องฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานให้ได้
สุริชันสัญญาพ่อ
เจ้าต้องฆ่ามัน
พ่อทำใจดีๆ
ฆ่ามันให้ได้
พ่อทำใจดีๆเอาไว้นะพ่อนะ
สุริยาลูกสุริชัน
พ่อต้องอยู่กับสุริชันนะพ่อ
และแล้วดวงวิญญาณของมเหสวนก็หลุดลอยออกจากร่าง ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้า วัดรัตนรังสีครับท่านผู้ชม สร้างความเสียใจกับสุริชัน
เจ้าประคุณบุญปลูก ของ ลูก แก้ว พ่อตายแล้วลูกเมื่อเพน พ่อเป็นผี พ่อจ๋า ขอสาบานต่อหน้า ให้ราวี จะย่ำยีมันให้ยับ ไปกับ มือ พ่อจ๋า พี่เสือ พี่มาไม่ทันแล้วพี่
มาครับต้มน้ำร้อนเลยครับ
พ่อตายแล้ว
โอ้โห
ไอ้เรื่อง อะไรอ่ะ พ่อตายแล้ว อ้าวกูตายแล้วสิ อ้าวร้อง ร้องทำไม ไอ้นี่ขำอ่ะ ร้อง มึงร้องทำไม พ่อตายแล้ว กูตายแล้วแล้วนี่มึงเอาอะไรไปไล่ขากูวะ รดน้ำศพ เพราะน้ำอะไรมึงรู้ไหมเนี่ยน้ำมันร้อนเนี่ย ร้อนที่ไหนน่ะเย็นเจี๊ยบเลย มึงมักง่าย เอาง่ายอะไร มักง่ายมาไล่ขากูยังไง แกเลยมั่งไงแกตายแล้วแกร้อนทำไม ตายไม่ต้องร้อน ถ้าร้อนนักนี่กินจับใจ นี่หัวการตลาดด้วย
พี่เสือ
จับใจพ่อเอาไปกินในเมืองผี ในนรกน่ะมันร้อน ไปปีนต้นงิ้วมากินนี่ด้วยนะ
พี่เสือ
นะ
พ่อตายแล้วพี่
พ่อตาย สุริฉันพ่อเราตายแล้ว
จะไม่จริงพี่
พี่เสียใจจริงๆพี่เสียใจจริงๆพ่อตายแล้ว เป็นเมียกูเหอะ เดี๋ยวเพิ่งจัดงานส่งงานศพเลยเป็นเมียกูก่อน
พี่เสือ
นะ
ที่พ่อเพิ่งตายแกไม่เสียใจบ้างเลยหรือไงฮะ
เสียใจทำไมล่ะพ่อตายแล้วพ่อเป็นโจรยังไงพ่อก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแหละมึงเป็นเมียกูก่อนนะ
อยู่ทุเรศแล้วพี่เสือ เอาศพพ่อไปเก็บก่อน
ไปเก็บแล้วหน้าด้านอยู่ก็อยู่ไปเลย ได้จับใจแล้วเอาไปกินเลย
พี่เสือ
ไม่เอากูเข้าได้ฮะ โอ้กูไม่ง้อมึงหรอก เอ๊ะกูมีขากูเดินเข้าเองก็ได้ โอ้โหแม่ดีนะบางทีมันลวกแค่ขานี่จะขึ้นตึกมาขึ้นมานิดนึงสุกกินได้พอดี
พูดผิดพูดถูก
พูดไงท้องกู
พูดไง
มากูไม่ง้อมึงกูกินจับใจกูก็ได้วะ
นี่โชคดีนะ
พี่เสือ ถึงพี่จะรู้ความจริงว่าฉันเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็เป็นเมียพี่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันยังมีความแค้น ฉันจะเดินทางไปแผ่นดินศิลานคร ไปรับรางวัลก่อน
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฉันต้องเดินทางไปแผ่นดินศิลานคร ต้องไปค่ายนรสิงห์หน้าปานให้ได้ก่อน พี่ดูแลศพพ่อให้ดีอีก7 วันฉันจะกลับมา
ไม่โดนตัวพุทธ
เป็นไร
อ้าวแล้วจะ7 วันไม่กลับมาล่ะ
ถ้า7 วันฉันไม่กลับมาแสดงว่าฉันสุริฉันคนนี้ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ดูแลศพพ่อให้ดีนะ
มึงต้องกลับมาเป็นเมียกูให้ได้นะ มึงสัญญาก่อนนะ เป็นเมียกู
บอกพี่เสือจงเชื่อจงช่วยเหลือเรื่องศพ7 วันสัญญา จะมาพบ อย่าหนี หลบจากบ้านน้องจะไป ตามหา เมืองศิรานคร ไอ้พวกศัตรูท้าวร มันตัดตอน ต่อต้าน จะไปตามล่า ข้ามันทิ้ง ไอ้นรสิงห์ หน้าปาน แล้วก็จะกลับมาพี่เสือ
เธอจะทำได้หรือไม่ครับ